โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกคนเลยค่ะ เน้งเองค่ะ ธิดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall นะคะ เราอยู่กันแบบสดๆ ในไลฟ์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว เวลาก็เรียกได้ว่าผ่านมาเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ และในไลฟ์สุดท้ายของปีนี้นะคะ เน่งก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยไลฟ์สุดพิเศษเอาใจแฟนมินิโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะวันนี้ค่ะ นอกจากเราจะมีมินิรุ่น Limited นะคะ Multi Tone Edition ที่มีเพียงแค่ สิบสอง คันในประเทศไทย สวยๆ แบบคันนี้เนี่ยนะคะ มาให้ทุกคนแบบพร้อมจับจองเป็นเจ้าของบอกคันนี้นะบอกเลยถ้าช้านะจะแอบยึดไว้ใช้เองนะ เพราะว่าสวยน่ารักชอบมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกัน นอกจากที่น้องเนี่ยจะเป็น Multi Tone Edition นะคะที่ มือถือน่าจะใกล้กว่านี้ได้นะ กล้องน่าจะต้องอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ใช่ อ่ะ นอกจากน้องจะเป็น Multi Tone Edition นะคะ ที่มีความ Limited แบบ สิบสอง คันในประเทศแล้วเนี่ย ยังมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ในราคาที่สุดพิเศษถูกกว่ารถใหม่ไปเป็นล้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนมินินะ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ยังขนมาให้กันแบบเต็มๆนะคะ ถึง สี่ คัน สี่ สไตล์นะคะ ทั้งคนที่ชอบ MINI Hatch แล้วก็คนที่ชอบ MINI Countryman นะคะ เดี๋ยวเราจะพาดู รอบๆแบบรวมๆก่อน แล้วก็จะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกนะคะ เริ่มตั้งแต่คันนี้ก่อนเลยนะคะ คันแรกนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับ Hatch ทั้งหมด สอง คันด้วยกันนะคะ มีคันที่หนึ่งนะคะ Multitone Edition รุ่น Limited สิบสอง คันในไทย คันที่สองค่ะ เป็น MINI Hatch สาม ประตู สีเทา Moonwalk Grey แบบเทานมที่ทุกคนคือชอบมาก และที่สำคัญคือราคาดีมากเพียงแค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะคะ อีกสองคันค่ะอยู่ทางนี้เลย ใครที่รักมินินะคะ แต่ในขณะเดียวกันมองหาความสะดวกสบายความกว้างขวางสมรรถนะ comfort นะคะ จัดไปค่ะสำหรับ MINI Countryman นะคะสองคันนี้กับคันนี้ที่เป็นโฉม แอล ซี ไอ เรียบร้อยแล้วสี Sage Green เรียกได้ว่าเป็นเขียวอมเทานกพิราบที่คนหากันมากที่สุดสำหรับสีนี้นะคะ หรือจะเป็นคันนี้นะคะที่มาในงบประมาณสุดยั่วยวนเลยเพียง หนึ่งจุดสอง ลงรายละเอียดนะคะของคันใดคันหนึ่งนะคะ เราจะขอมาทักทายอ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะ วันนี้ภาพชัดดีไหมนะคะ วันนี้ใครที่ดูไลฟ์เราอยู่ประจำจะเห็นว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงวิธีการถ่ายทำสักเล็กน้อยนะคะเอ่อถ้าเกิดชอบไม่ชอบอย่างไรนะคะ ก็ช่วยทักกันเข้ามาด้วย พี่ว่า Facebook ไม่ออนนะตัว พี่ว่า เฟซไม่ออกนะ จ้ะ ใช่ไหมคะทุกคน ออกไหมเอ่ย ไหนนะแอบดู ใช่ออกไหม ไม่ออกเหรอตัว ไม่ออกเหรอ หรอ ใช่ไหม ค่ะ อันนี้อาจจะต้องถอยนิดนึงนะจ๊ะ ขอรถแบบว่าครบๆนิดนึง ไม่ออกนะ ใช่ไหมไม่ติดจริงๆด้วย นะคะ ใครที่อยู่ใน YouTube มากันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวทักทายกันสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่วันนี้ดูใน YouTube นะคะ โอเค YouTube ติดอยู่นะ ไม่ติด อ่ะเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งจ้ะ โอเคค่ะ YouTube อย่าเพิ่งงอนกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ โอเค งั้นเรามาซ้อมมุมกล้องกันสักเล็กน้อย ถ้าใครที่ยังอยู่ใน YouTube ก็สามารถอยู่ด้วยกันก่อนได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านไปไลฟ์ใหม่นะคะ เรียกได้ว่าเราก็ยังทำการทดลองอยู่นะคะ พี่ว่าประมาณนี้โอเคนะ เดี๋ยวนะ
นี่ลองเช็คเฟซบุ๊กนะ
ออนใน ออนใน YouTube ไปแล้วนะอ่ะงานนั้นก็มาเริ่มใหม่กันสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็จะได้แบบว่ามาใหม่แบบพร้อมๆกันนะคะ โอเค ได้เลยมุมนี้เลิศอยู่นะคะจะถอยออกนิดนึงนะมือถือถอยออกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ อ่าสวัสดีกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสำหรับไลฟ์สดนะคะในไลฟ์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ที่กำลังจะผ่านไปนะคะในไลฟ์สุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะเน่งก็ขอเอาใจแฟนมินินะคะด้วยการเอามินิสวยเท่ไมล์น้อยนะคะออปชั่นดีเนี่ยมาให้คุณดูถึง สี่ คันเลยนะคะแล้วที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือคันที่เน้นกำลังนั่งอยู่นี้เนี่ยนะคะเป็นมินิรุ่นพิเศษที่มีเพียงแค่ สิบสอง คันในไทยเท่านั้นค่ะ อันมีชื่อว่า Mini Multitone Edition นะคะ นอกจากน้องจะมีความ Limited มีความพิเศษมากมายทุกตารางนิ้วเนี่ยน้องก็ยังแตะถนนมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นอีกด้วย เพราะฉะนั้น ทั้งรถนะในส่วนของโปรไฟล์ทั้งรถในส่วนของเลขไมล์นะคะ ใครช้าเนี่ยไม่ทันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้คืออยากได้ไว้เองมากๆเลยนะคะ love สุดๆนะคะคันนี้อ่านอกเหนือจาก MINI Hatch ค่ะ คันแรกนะคะที่เน่งนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ยังมาพร้อมกับมินิสี่คันสี่สไตล์ที่เลิศทั้งสี่คันเลยนะคะ มี Hatch คันนี้นะคะเป็นโฉม แอล ซี ไอ Limited แล้วนะคะ มี Hatch นะคะที่มาในงบประมาณสุดพิเศษนะเพียงแค่ล้านกลางๆนะคะ สี Moonwalk Grey เทาแบบนมนมที่แบบทุกคนคือชอบมากๆนะคะ ให้เลือกด้วยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ รวมทั้งใครที่ชอบมินิแต่ว่าอยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะคะ ก็หนีไม่พ้น สอง คันนี้เลยค่ะ Mini Countryman นะคะ โดยทั้ง สอง คันเป็นรุ่นท็อปสุด High Trim ตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุด High Trim นะคะ คันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต่างกันก็คือคันนี้เนี่ยเป็นโฉมใหม่ แอล ซี ไอ เรียบร้อยแล้วใหม่กริบสุดๆนะคะ เลขไมล์ก็คือน้อยมากนะ คันนี้เท่าไหร่นะ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ในขณะที่คันนี้เนี่ยก็เลขไมล์น้อยมากเช่นเดียวกัน สี่หมื่น กิโล แล้วก็มาในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งจุดสองเก้า ล้านเท่านั้น โอ้แม่เจ้าได้เป็นเจ้าของ Countryman รุ่นท็อป work กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ติดตามไลฟ์นี้กันได้เลยสำหรับใครที่เป็นแฟนมินินะคะ อาจจะหามินิใช้อยู่ นะคะ โอเค ขออ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้ใน Facebook นะคะ มีใครเม้นต์กันเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราจะขอทักทายกันนิดนึงนะ อ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเจาะลึกนะคะ ในส่วนของออปชันต่างๆนะคะ ไหนแอปแดงเป็นยังไงบ้าง แอปแดงถูกเราแบบทิ้งไปไกลมากอะ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามอะไรนะ ก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างนั้นค่ะ เราจะมาเริ่มที่คันแรกกันดีกว่านะคะ ให้ดูภายนอกกันเลย นิ้งจะขอยืนหลบห่างๆเลยนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็น detail อันเลอค่าของคันนี้จริงๆนะคะ จะดีแค่ไหนคะ หากเราได้เป็นเจ้าของค่ะ เรียกได้ว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจนะคะ อย่าง MINI Multitone Edition คันนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสมกับความเป็นมินิมากๆ ใครที่รักมินิอยากได้รถสักคันที่สามารถที่จะ collect ได้มี story มีความพิเศษในตัวเอง แนะนำมากๆค่ะ เพราะว่า MINI Multitone Edition คันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาด้วยคอนเซปต์ของการโปรโมทและส่งเสริมการยอมรับความแตกต่างนั่นเองนะคะ จุดเด่นของ Multitone Edition เนี่ยมีหลายจุดมากซะจนบรรยายกันแทบไม่หมดเลยทีเดียว ตั้งแต่ภายนอกก่อนเลย สิ่งที่สะดุดตาเราแบบ ป้าบเลยคือมองเห็นก็คือสีหลังคาก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าหลังคาเขาเนี่ย อันนี้เนงเปิดหลังคาแก้วไว้เนาะ จะมี stripe ที่เป็น pattern ของลายสายรุ้งค่ะ พาดข้างหน้าเนาะ ซึ่งเราก็จะรู้กันว่าในภาษาของ Modern Language สายรุ้งเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดเผยและการยอมรับในความแตกต่างนั่นเอง จะเห็นเลยว่าความพิเศษของ Multitone Edition คือหลังคาที่เป็น Multitone นั่นเองค่ะ ด้านหน้าของเขาเป็นสีขาว ในขณะที่ตรงกลางเป็นสี melting silver ในขณะที่ด้านหลังเป็นสี jet black ค่ะทุกคน หลังคาสารพัดสีที่เป็นการไล่สีเนียนๆแบบนี้นี่คือสวยมาก ใช้เทคนิคพิเศษเป็นการพ่น jet spray จากโรงงานมินินะคะ มีเพียงไม่กี่คันในไทยเท่านั้น แล้วนิ้งชอบมากๆเลยกับการที่เขาทำหลังคาเป็นสี gradient สามสีแบบนี้ แล้วยังมี pattern สายรุ้งอยู่บนนี้ได้ด้วย แล้วยังอยู่บนหลังคาแก้วได้อีกอ่ะ คือแค่หลังคาอันเดียวนี่คือมี สองสาม story อยู่บนตัวเขานะคะ แล้วถ้าเรามองรถคันนี้จากทางด้านหลังทุกคน มองจากทางด้านหลังเป็นรถหลังคาดำจ้ะ แต่ถ้ามามองจากทางด้านหน้านะคะ มามองไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน มองจากทางด้านข้าง เอ้าเป็นรถหลังคาสีเทา พอมองจากทางด้านหน้าเป็นไงคะ เป็นรถหลังคาสีขาว โอ้โห ซื้อรถคันเดียวได้หลังคาสามสีกันเลยทีเดียว แล้วพอเรามองข้างหน้า เห็นหลังคาสีขาวใช่ไหมคะ หลังคาสีขาวของเราเข้ากันเป็นอย่างดีกับ หูช้างนะคะ กับตัวกระจกมองข้างสีขาว แล้วคุณดูตาสุดแบวนี่สิ ดูกรอบไฟหน้าสีขาวล้วน สวยน่ารักมาก เข้ากันเป็นอย่างดีกับโลโก้มินิสีขาว ซึ่งมีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นค่ะทุกคน จะบอกว่าตัว Multitone Edition ออกห้างมา ไม่ได้เท่ากับรุ่น Hatch ธรรมดานะจ๊ะ แต่ออกมาในราคาเกือบ สาม ล้านบาทเลยทีเดียว แต่วันนี้เราขายเพียง สองจุดศูนย์เก้า แบบจำใจขายแบบสุดๆนะคะ มาดูที่ล้อแม็กกันนิดนึง คือถ้าทุกคนเห็นล้อแม็กแล้วคือต้องกรี๊ดอ่ะ คือถ้าปุ่มคอมเมนต์ส่งเสียงกรี๊ดได้คือต้องได้รับแน่นอน ดูนี่ก่อน เฮ้ย ล้อแม็กหมุนได้ นี่มันมินิรุ่นอะไรเนี่ย แบบพระเจ้าคือน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็เป็นล้อแม็กลายพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับตัว Multitone Edition อีกด้วยนะคะ นอกจากหูช้างก็ขาวมือจับขาว ดูนี่ฝาถังน้ำมันสีขาวอะคิวมาก กรอบไฟท้ายสีขาวนะคะ ตัวมือจับประตูขาวเข้ากันมากกับโลโก้ขาว รถคันนี้นี่มันเกิดมาเพื่อฉันใช่ไหม มีใครมีเสียงนี้ดังอยู่ในหัวบ้าง มันต้องจัดแล้วล่ะ ถ้ารถคันนี้มันจะเกิดมาเพื่อฉันขนาดนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนเอกลักษณ์ของความเป็น แอล ซี ไอ ต่างๆ ก็คือครบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวไฟหน้าแบบแบ๊วๆตาแบ๊ว หรือว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ Union Jack นะคะ ก็มีครบเลยนะคะ สวยมาก คราวนี้ทุกคนมาถึงไฮไลท์กัน ณ ณ จุดนี้ทุกคนจะแบบฮะคุณเน้งคือทั้งหมดที่พูดมานี่คือยังไม่ไฮไลท์หรอ ยังค่ะ เพราะไฮไลท์ของเขาอยู่ข้างใน ก่อนจะเข้าข้างในจะให้ดู badge ของความเป็น Multitone นิดนึง อันนึงคืออยู่ตรงนี้ อีกอันนึงคืออยู่ตรงนี้ น่ารักมาก บอกเลยค่ะ คันนี้ถ้ามีคนมาจองชานจะเก็บไว้เอง เพราะว่าสวยมาก น่ารักสุดๆ ชอบมาก นะคะ เข้าออกรถง่ายๆด้วย Keyless Go เปิดไปปุ๊บ โอ้โห ภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบ Mini Yours ค่ะ Mini Yours เนี่ยก็คือการตกแต่งภายใน หรือว่าออปชันต่างๆ ที่มีความ Customize เป็นพิเศษเนาะ คือถ้าเปรียบเทียบกับ Benz ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบ Designo ประมาณนี้นะคะ เบาะของเขาจะได้เป็นเบาะหนัง Nappa ค่ะทุกคน ซึ่งจะเห็นเลยว่าเป็นเบาะหนังที่ไม่มี grain คือมีความเนื้อละเอียดมาก แล้วด้วยความที่น้องวิ่งมาหมื่นกิโลกับสามร้อยเนี่ย คือไม่ใช่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะ หมื่นกับสามร้อยคือเพิ่งแตะหมื่นนะ เป็นรถแบบหลักพันนะคะขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเบาะใหม่มาก หัวหมอนก็เป็นธง Union Jack เช่นกัน ตรงบ่าก็จะมีตัวแบชของมินิประดับอยู่นะคะ เรียกได้ว่า detail คือสวยเลิศ พวงมาลัย Multitone Edition มีแบบแบชอยู่ข้างล่าง คือทุกอย่างไม่มีตกธีม คือทุกตารางนิ้วเข้าธีมของความเป็น Multitone ทั้งหมดนะคะ แล้วออปชันก็คือแน่นเหมือนตัวเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Mini Connect Apple CarPlay พับได้ สาม แบบหลังคาแก้วด้านบน Ambient Light สารพัดสีอ่ะ คือครบหมดนะคะ เพราะฉะนั้น โอ้โห ฟินเวอร์ คันเดียวได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนเนาะตามสไตล์ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้นิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่าแบบรีวิวครบๆกันเนาะ นี่ค่ะ กล้องถอยหรือว่าพื้นที่นะคะ เก็บของด้านหลัง พื้นที่ซีทด้านหลังนะคะ ก็คือมีครบตามสไตล์ของ MINI Hatch นะคะ ครบถ้วนเลย โอ้โห เรียกได้ว่าทำใจไม่ได้เลยอ่ะ สวยมาก สวยมากจริงๆ คันนี้นะคะ ตกหลุมรักเลยทีเดียวนะคะ มาที่ Hatch คันต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ ระหว่างนี้มีใครมีคำถามบ้าง สีเทาสวยจัดคุณแม็กซี่ถูกต้องค่ะ สีเทาก็สวยเนาะ คือเปรียบเทียบสีกันให้ดูนิดนึงนะ คันนี้เนี่ยจะเป็นสีเทา Moonwalk Grey แล้วคันนี้จะเป็นสีเขียว Sage Green ซึ่งตัวเขียว Sage Green เนี่ยปกติมันจะมีอยู่ใน Countryman นะ ที่เราเห็นกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะคะ อ่ะ มาดูข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ อ่ะ เป็น Moonwalk Grey คาดด้วยสติกเกอร์ดำนะคะ สีเขียวราคาเท่าไหร่ สองจุดศูนย์เก้า ค่ะ คุณกิ่งแก้ว คุณแม็กซี่บอกว่าสีขาวสวยจัด อ๋อ สีเทาสวยจัด เห็นด้วยเวอร์นะคะ เห็นด้วยเวอร์เวอร์ไหนดูซิ ตอนนี้มีใครมาแล้วบ้าง คุณมังกรสวัสดีค่ะ คุณคีรินล้อน่ารักใจละลาย จริง คือตอนที่มันหมุนนี่คือแบบเอาใจไปเลยอ่ะ เอาไปเลยอ่ะ แบบใช่เลยอ่ะ ความหมุนน่ะ ความโลโก้หมุนน่ะ ใครมาไม่ทันต้องกอดูนะคะ โอเค มีใครอีกนะคะ คุณแบร์สวัสดีค่ะ สวยงามมาก คุณพัชรี บอกว่าน่าจะมีแดงด้วยครบเลย จริงเนาะ เดี๋ยวคราวนี้จะตุนมินิเพิ่มเติมให้นะคะ ณ จุดนี้นะคะ โอเค อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ MINI Hatch คันนี้กันดีกว่านะจ๊ะ MINI Hatch คันสีเทาค่ะ สักครู่เดียวนะคะ อ่า ค่ะ มาถึง คันนี้นะคะ MINI Hatch ค่ะ ตามสไตล์นะคะ signature ของความเป็น Mini Cooper นะคะ สาม ประตูนะคะ เป็นโฉม แอล ซี ไอ นะคะ ไหนขอเราดูกันสักนิดนึงนะคะ ใช่ เป็นโฉม แอล ซี ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว เดี๋ยวสิตัวนี้เป็นตัวรุ่นไหนนะ คันนี้คือคันรหัสไหน คือวันนี้มันเหมือนกันหมดเลยนะทุกคน มันก็เลยแบบว่า นะ นะคะ เป็นตัวรุ่น Top High Trim เช่นเดียวกันค่ะ โฉมใหม่ แอล ซี ไอ นะคะ ของตัว เอฟ ห้าสิบหก นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ใหม่หาตัวจับได้ยากนะคะ ภายนอกนะคะหล่อสุดๆเลยนะคะ ซูมให้ดู detail นะคะของชุดแต่งนะคะ แล้วก็ล้อแม็กกันสักนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยยังมี เอ็ม เอส ไอ ซ่อมฟรีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย สภาพใหม่กริบอย่างที่เห็นเลยนะคะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ออปชันดีๆ เลิศๆนะคะ อย่างตัว ประตูนะคะ เปิดปิดได้แบบ Comfort Access ค่ะ ภายในออปชันท็อปๆนะคะ อย่างตัว Head Up Display นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีมาให้ครบนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ที่แตะถนนมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ สีเทา Moonbox Grey สวยน่ารักมากนะคะ ดู detail ต่างๆของน้องแบบสวยงามมากนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ก็ตามสไตล์ MINI Hatch สามประตูนะคะ เบาะหลังก็พับใส่ของนะคะ เข้าไปได้นะ ใครมีอะไรขนก็สามารถที่จะพกติดตัวไปได้ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ภายในเมื่อกี้เราเข้าไปดูกันแล้วเนาะว่า มีความใหม่กริบนะสมกับความเป็น สี่หมื่น กิโลมากๆค่ะ โอ้โห น่าใช้แบบสุดๆนะคะ กับเลขไมล์ สี่หมื่น กิโล แล้วก็ราคาสุดพิเศษนะ เพียงแค่ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหา MINI Hatch อยู่ ก็สามารถมาเลือกได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Limited นะคะ Multitone Edition หรือว่าจะเป็นรุ่น Top High Trim แอล ซี ไอ ของโฉม เอฟ ห้าสิบหก แบบคันนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ มาเอาใจสาย Compact เอส ยู วี กันบ้างนะคะ ใครที่หามินินะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รถที่มีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะสำหรับ MINI Countryman ทั้ง สอง คันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว แอล ซี ไอ นะคะ และคันนี้ก็จะเป็นโฉมก่อน แอล ซี ไอ ซึ่งบอกเลยว่าโปรไฟล์ดีเร้าใจทั้งคู่ คันนี้ตัดถนนเพียงแค่ สามหมื่น กิโล ได้รุ่นท็อปสุด High Trim จัดเต็มทั้งชุดแต่งและออปชั่น รวมถึงปีก็ใหม่มากๆ แล้วก็มี เอ็ม เอส ไอ ด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ ที่วิ่งน้อยแบบหาตัวจับยาก เพราะเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้น แล้วแน่นอนค่ะได้ตัวรุ่นท็อป High Trim อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าเป็นเจ้าของมากๆกับออปชั่นท็อปท็อปเลขไมล์สี่หมื่น และที่สำคัญราคาสุดเร้าใจเพียง หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวจะพาดูคัน แอล ซี ไอ ก่อนเนาะ พาดูรอบๆกันเลยนะคะ ชุดแต่ง High Trim ของเราเนี่ยก็มีdetail ของความท็อปมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแบบ High Trim นะคะ หรือว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะที่เป็นลายเอกลักษณ์ของตัว High Trim ค่ะ เส้นสายของ Countryman เนี่ยนะคะ มันก็จะมีความ adventure มีความแบบมีพลัง มีความลุยนะมากกว่าตัว Hatch อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า Countryman เนี่ยเขามีไว้สำหรับใช้แบบขับไกลขับแนวรถครอบครัวด้วย จะเห็นว่าตัวเส้นของ rack หลังคาเนี่ยนะคะ ก็ดึง feeling ของความเป็นแบบ compact เอส ยู วี ได้เป็นอย่างดีนะคะ พาดูรอบคันกันสักนิดนึงนะคะ เอกลักษณ์ของโฉม แอล ซี ไอ ก็คือไฟท้าย Union Jack นะคะที่เวลาเราต่อท้ายรถมินินะคะที่เป็นตัว facelift เนี่ยหรือตัว แอล ซี ไอ เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นไฟเบรกติดเป็นรูปธงเลยแบบโอ้ น่ารักมาก แล้วคันนี้นะคะก็ยังมาในสี Sage Green ซึ่งเป็นสีเขียวเอกลักษณ์ของตัว Countryman แอล ซี ไอ เป็นสีที่คนหามากที่สุดสำหรับโฉมนี้อีกด้วยนะคะ เข้าออกรถง่ายๆค่ะด้วย Comfort Access นะคะ MINI Countryman ก็จะเป็นมินิรุ่นแรก แล้วก็ที่มีการติดตั้งเบาะไฟฟ้านั่นเองค่ะ ภายในสวยงามกว้างใหญ่โดดเด่นนะคะ ด้วยความเป็นจอดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าตัว แอล ซี ไอ แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตรงหน้าจอหลังคนขับเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะคะ ไฟ Ambient Light สารพัดสี จุดเด่นของ Countryman อีกจุดเลยก็แน่นอนค่ะที่ Hatch ไม่มีคือประตูนั่นเองเนาะ เพราะว่า Hatch มันก็จะเป็นตัว สาม ประตูเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สี่ ประตูนะคะ ห้า ประตูถ้ารวมข้างหลังนะคะ ก็จะเห็นว่ากว้างขวางนั่งสบายนะคะ ใหญ่ทั้ง Headroom สูง พื้นที่ Legroom ก็คือสบาย เน้นการนั่งหลังใช้เป็นรถครอบครัว ใช้เป็นรถที่มีผู้โดยสาร สี่ถึงห้า คนได้ในชีวิตประจำวันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากคันนี้แล้วนะคะก็จะมีคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะที่ ให้คุณสามารถเป็นเจ้าของกันได้ในงบประมาณแบบคือฟังแล้วดีต่อใจมากเพียง หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะ มาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อป high trim เหมือนกัน ดูได้จากตัวล้อแม็กสีดำค่ะ high trim ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ชุดแต่ง high trim ตัวก่อน แอล ซี ไอ ก็ดูสวยมาก แล้วก็เอาจริงๆนะ detail ต่างๆ ก็ยังมีความคล้ายคลึงกันมาก ระหว่างตัวก่อนแล้วก็ตัวหลัง แอล ซี ไอ นะคะ ภายในของตัวรถนะคะ ก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะด้วยความที่น้องวิ่งมาแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นใหม่กริบมาก โอ้โห สีแบบ ใช่เลยอ่ะ มันดูใช่มากอ่ะล้านสองเก้าได้ขนาดนี้เลยนะคะ Comfort Access มีครบนะคะ Head Up Display มีครบนะคะ แล้วหน้าจอของเขานะคะ โอ้โห ก็ยังเป็นหน้าจอเอกลักษณ์ของความเป็นมินินะคะ มีความกลม มีความเข็มอะคือใช้แล้วแบบ เฮ้ย มันใช่อ่ะ feeling มันได้อ่ะ เพราะว่ามันเป็น feeling ของแบบ คือมินิมันต้องเป็นความรู้สึกแบบเรโทรนิดๆอ่ะ แบบมีใครเห็นด้วยกับยังไงแล้วพอมันเป็นหน้าจอแบบมีแดชบอร์ดกลมๆ มีความเป็นเข็ม มีความเป็นอนาล็อก แล้วมันเข้ามากๆนะคะ ภายในก็ยังใหม่กริบมากเลยกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลนะคะ แล้วพอตัว high trim เนี่ยแน่นอนก็จะได้ออปชันดีๆ อย่างเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ หรือว่าตัวจอ Head Up Display ที่เราสามารถที่จะดูข้อมูลความเร็วในข้อมูล Navigation ได้แม้ว่าเราจะไม่ต้องก้มลงมาดูนะคะ ก็คือ Head Up แล้วก็มองภาพโฮโลแกรมจากตัวที่ท้องถนนได้เลยนะคะ ก็น่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่อยากได้ everyday car แบบใช้สบายๆ งบล้านเดียว ดาวน์สองแสนสามแสนนะคะ ผ่อนสบายเดือนละสองหมื่นงี้นะคะ ก็สามารถที่จะจัดได้เลยสำหรับตัว Countryman นะคะ ทั้งสองคันที่จอดอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ นะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนำมาให้ครบมากๆสำหรับมินินะคะ ทั้ง สี่ คันที่จอดอยู่ที่ Benz Motor Mall วันนี้นะคะ เราก็ยังเปิดทำการอยู่นะคะ จนถึงวันจันทร์ที่ สามสิบ เป็นวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นใครที่เห็นไลฟ์นี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้อาจจะเห็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เห็นวันที่ ยี่สิบแปด เห็นวันที่ ยี่สิบเก้า สามารถยังเข้ามาอยู่ยังขับไปได้อยู่ในวันจันทร์ที่ สามสิบ นี้นะคะ แล้วหลังจากนี้ Benz Motor Mall ก็จะขอหยุดทำการตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ ห้า และเปิดทำการอีกครั้งในวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ เน้งนะคะ และทีมงานทุกคนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ หลังจากที่เราขอบคุณกันแบบจริงจังไปแล้วเนาะในไลฟ์เมื่อวันพุธนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งกับทุกๆท่านที่คอยติดตามนะคะ ทั้งไลฟ์สดนะคะ ทั้ง ลิปคลิปสั้นคลิปยาวช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์ แล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดเลยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ แล้วก็หวังว่าจะเจอกับทุกท่านใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ในไลฟ์แรกของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ในวันจันทร์ที่ หก มกราคม เวลาบ่ายสองนั่นเองค่ะ พบกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอให้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขและปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ